อันนี้
เอามาลุ้นกันค่ะว่าอิงฟ้าจะเลือกใบไหน
อันนี้ อ่ะเราเลือกเลย เราก็เลือกให้ไม่ได้ อ๋อ
แต่ไม่ถือเนาะพี่ทรายใช้แบบบางอันยังไม่ใช้เลยแต่แกะออกมาเฉยๆมากสุดคือถือถือครั้งเดียวอ่ะ
เออเมื่อกี้เมื่อกี้แอบกังวลแอบถามว่าโฟนโฟนดองไม่ถือใช่ไหมแต่ใจใจอ่ะ ลายสวยลายสวยก็ปัง เออลายสวยก็ปังแล้วหาซื้อไม่ได้เราด้วย แต่ตัวไม่ถือนะคะ อันนี้คือแบบใครมาขอซื้อก็ไม่ได้ให้ด้วย ขอบคุณมากค่ะพี่ทรายขอบคุณ
<laughs>
อย่างนี้อย่างนี้หันหลังหันหลังให้ตู้หน่อยหันหลังให้ตู้หน่อย
ไม่เอาแล้ว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวแจ็คไลน์แจ็คแบบว่าพี่ทราย
โอเคค่ะหนึ่งสองสาม รูปหนึ่งครับโทษทีหนึ่งสองสาม
ชวน ชวนชาลอตมาด้วยได้ไหมคะ
โอเค ชาลอตด้วยครับชาลอตด้วยชาลอต
เอาไว้รับเงินนะคะ
ชาลอตเอาของชาลอตมาด้วยค่ะ จ้าครับหน้าตู้หน้าตู้เดี๋ยวชาลอตได้อีกใบหนึ่ง
นี่นะคะ
มีเจ้าของแบรนด์แอบบ่นว่าพี่ทรายอ่ะสร้างสร้างบรรทัดฐานที่แบบ ใช่อ่ะ
<laughs> พอมาพอมาถึงที่ออฟฟิศค่ะพี่สายก็คือ
อุ๊ย แล้ว แล้วฟ้าใสอะครับฟ้าใสไม่ได้เหรอ
ให้ ให้เกมชาลอตกับอิงฟ้าเลือกว่าจะเลือกใบไหนในตู้นี้นะคะ
แล้ว
ซึ่งก็ได้มาเรียบร้อยค่ะ ชาลอตได้เฟนดินะคะ ส่วนอิงฟ้าได้ดีออไป อันนี้เป็นเกมที่แบบ <laughs> ต้องถือว่าเป็นเกมไหมคะที่เล่นอยู่เนี่ย
โอเคครับมาครึ่งตัวหน่อยนะคะโทษนะครับพร้อมค่ะหนึ่งสองสาม เต็มตัวรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ
เป็นเกมให้ทั้งคู่ได้ร่วมสนุกกันนะคะ ที่ออฟฟิศของมาดามฟินค่ะ
อยากถามว่าคุณบ้า
<laughs> น้องบอกเป็นเกมที่เล่นยากมาก ไม่รู้จะเลือกใบไหนนะคะ แต่ก็ได้ออกมาแล้ว
อยู่ เชอรี่อ่ะ
นี่นะคะ
เดี๋ยวก่อนเด็กๆใครใครรู้ว่าเขาของชาลอตนอกจากอยู่บนรถเชอรี่แล้วอยู่ของใครบ้างชาลอตยิงมา
เวลาแรงบันดาลใจ แต่เนี้ยเหมาะเลยค่ะ
เออเอาเอาให้พี่บอกเองเอาให้พี่ต่อเองของโยม
<laughs> นี่เลยนะคะ
เพราะว่า คือเขาต้องถ่ายรูปทุกครั้งเพราะว่า
ขอให้แบบได้กับคุณไปนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ ถูกใจไหมคะ
เพราะว่า
<laughs>
การเขาจะถ่ายเขาจะถ่าย
อันนี้เลือกเองกับมือนะคะ
ด้านนี้ด้านนี้โอเค
พี่พี่ฝนเอารถเชอรี่มาไว้อันหนึ่งอ่ะเมื่อกี้ที่ไปที่ไปสนาม
<laughs>
เอากลับบ้าน
แต่ดูเหมือนพี่ฟ้าจะถูกใจยูกิมากกว่ากระเป๋าอีกนะ <laughs> เอายูกิใส่กระเป๋าไปด้วยไหมคะ
น้องใส่ เอายูกิใส่กระเป๋าไปด้วย
ได้ไปเจอกับเกี๊ยวซะหน่อยเพราะอันนี้ตัวผู้
ใช่ตัวผู้โอ้ มีคนมาขอมั่นค่ะ
ไม่ครับเดี๋ยวน้อง
อันนี้สองแสนเลยอ่ะ บ้านใครก่อนบ้านคนหรือบ้านหมา
<laughs> พี่พี่
ได้ได้อันไหนอันไหนแช่ตู้เย็น
พี่พี่ฟ้าคือเอาไปมั่นกับเกี๊ยวที่บ้านค่ะ
อ๋อ โอเค อันนี้สองแสนเลยนะ
<laughs>
เนี่ยแค่เนี้ย
คุณฟ้าเชิญถ่ายรูปด้านนู้นหน่อยค่ะ
ดูแล้วพี่ฟ้าน่าจะถูกใจยูกิมากกว่ากระเป๋าดีออใบนี้นะคะ
ครับครับเอาอันนั้นออกก่อนเอา น้องน้องมดมดรบกวนเอาของว่างนี้ออกเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ว่าง
ตอนนี้เราอยู่กันที่ออฟฟิศมาดามฟินค่ะ
ของว่าง
มียูกิ มียูกิ มาช่วย
เดี๋ยวไหว้พระ
อ่ะย้ายไปวางนู่นก่อนเอาเอาเอาเนี่ยเอานี่ย้ายไปวางนู่นก่อนที่ถ่ายรูป
หน่อยเพราะว่า คือของ
อันนี้เป็นภาพบรรยากาศช่วงที่น้องได้มาพักที่ออฟฟิศนะคะ ก่อนที่เดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะ
นะครับ
ไปไลฟ์กันที่ห้องแพ็ค
โอเคครับได้ครับ
จะพาไปชม
หนึ่งสองสาม
ห้องแพ็คของคลังสินค้าของมาดามฟินนะคะ
หนึ่งสอง รูปนะครับแนวตั้งหน่อยโทษหนึ่งครับหนึ่งสองสาม
นุ้ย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 
โอเคครับ
โอเคขอบคุณนะคะให้พวกนี้พักผ่อนก่อน
ต่อเดี๋ยวอีกสักสิบห้านาทีให้น้องเปลี่ยนเสื้อเนาะแล้วเดี๋ยวไปไหว้พระเสร็จไป
ไปไหนกัน
ใช่แล้วค่ะพี่ฟ้ากับ
ต่อ
ชาลอตได้กันคนละใบจากการเล่นเกมเลือกของในตู้นี้
แต่พี่บอกเขาไว้แล้ว เออ
นี่นะคะ พี่ชายให้เลือกเองเลยให้น้องเลือกว่าจะเอาใบไหนดี แล้วก็ได้มาแล้วค่ะ
เต๋าเต๋า
อันนี้ของ
เดี๋ยวพี่ให้พี่พี่ต่อเขาไปจัดการเอาของทั้งหมดที่ได้วันนี้
อิงฟ้า
แบบวางไว้กองไว้แล้วก็เดี๋ยว
อันนี้ของชาลอตนะคะ
ให้น้องสองคนถ่ายรูปคู่เนาะ
อันนี้ของน้องชาลอ
ได้ครับ
ไอ้
ตค่ะ
ได้ได้
เผื่อแฟนคลับจะได้สบายใจว่าถึงมือน้อง
นี่นะคะ
เออเออวาง
จากตรงไหนพี่ต่อเอาเอาตรงไหน
<laughs> งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนบ่ายนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนบ่ายที่ออฟฟิศมาดามฟินอีกอีกที่หนึ่งจะเป็นคลังสินค้านะคะ เดี๋ยวตอนนี้ให้น้องเขา
อยู่ในรถแล้วครับ
พักผ่อนก่อนนะคะ
อ๋อ ของน้องหรือเปล่า
นี่ค่ะตอนตอนบ่ายเราจะพาน้องไปไหนกันนะคะ
ให้น้องพักค่ะ
เดี๋ยวหลังจากนี้
ตอนนี้ไปห้องแพ็คไปพาน้องแพ็คของค่ะ
เดี๋ยวพาน้องไปที่ห้อง